สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOKYO SLOT โนหนึ่งโนหนึ่งแห่งวงการสล็อตนะครับผม มาวันนี้เราก็อยู่กับ สามแปดแปด โกนะทุกคนนะ สามแปดแปด โกกับเกม Mahjong Ways หนึ่งนะครับผม สวยงามตามท้องเรื่องทุกคน มา
天哪，我等的花都谢了。
อ่ะโอเคผมก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมก็ด้วยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะทุกคนนะเพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆของผมนะทุกคนนะมา มาลุยกันทุกคนมาวันนี้ก็มากับทุนห้าร้อยนะทุกคนนะ ทุนห้าร้อยกลับมายังเวหนึ่งช่วงนี้ก็กลับมาฮอตฮิตอีกแล้วก็เลยอ่ะ ก็ว่าไปตามนั้นทุกคน ไหนๆก็กลับมาแล้วก็ขอหน่อยแล้วกันนะเออ จัดไปดอกนี้ร้อยเก้าสิบสองนะท่านผู้ชม อ่าเป็นไงเป็นไงกันบ้างครับผมท่านผู้ชมวันคริสต์มาสแล้วได้ไปเที่ยวไหนกันบ้างหรือเปล่าหรือว่านั่งปั่นอยู่บ้านหรือว่าอะไรยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกับผมได้นะครับผม ยังไงก็จะปีใหม่ละ นับวันเวลาแล้วโคตรไวเลยทุกคน ปีนี้เป็นปีที่ไวมากทุกคนไวมากๆเลย
二条。
อืม ไวมากไวจริง เวลาผ่านไปแบบว่าโอ้โหไวเหมือนโกหกทุกคน เออ มา อีกแค่ ห้าวันไหมห้าหรือสี่วันนี่แหละ ก็ปีใหม่แล้ว ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกันนะผมท่านผู้ชม ก็ยามว่างๆก็อย่าลืมเปิดมาดูผมนะทุกคนนะ จะตำจะคล่องจะอะไรก็ตามกันไปนะทุกคนนะรู้ๆกันอยู่นะทุกคน
条。
มา
东园一点红。
เอ้ ย
二条。
คอมโบนี่อู้ยวายเข้าสองแถวแบบนี้ ห้าแถวเออแถวตัวต่อแถวแรกอู้ยตัวแพงเข้าทุกคนดอกนี้เก้าร้อยทุกคนเอามา มีดอกใหญ่ๆให้เห็นแล้วทุกคนมา เหมือนจะได้เลิกไวนะทุกคนนะ คือกำไรตอนนี้เท่าตัวแล้วเกินละ อืมมา เอ้ยดอกนี้ยี่สิบเอาหมดนะทุกคนนะ เอาเล็กเอาน้อยเอาหมดนะทุกคน เดี๋ยวจบจากมามาจองเบสองคิดว่า
五条，二条，
ไปต่อที่สาวถ้ำกันไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอผมขอคิดดูก่อนแล้วกันนะ
二条，东
ถ้ามีทุนเยอะนะถ้าได้ถ้าถ้าดอกดอกนี้เข้าโอ้โหดอกนี้ล้างหน้ากระดานไปดอกนี้เอ้ยไหลต่อ
五条，前正，东园一点红。
อืมน้ำชม มา มีดอกใหญ่ๆเห็นต่อเนื่องเลยเว้ย พันสามแปดสิบสามน้ำชม เออฟรีเกมไม่ไม่ต้องนะทุกคนถ้าคล่องก็จัดหนักมาเลย คือแบบว่าเล่นนี่ไม่ไม่จำเป็นนะทุกคนนะคือการที่เราเล่นนี่เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่า ยังไงอะ จะต้องเข้า free game อะคือถ้ามันแตกแล้วมันโอเคเป็นที่น่าพอใจสำหรับเราแล้วควรพอนะทุกคนนะ
五条。
หลายท่านนะหลายท่านแบบว่า มองเล่นไม่แตกเลยเล่นไม่ได้ได้เลยเนี่ยพอมันได้แล้วไม่เลิกกันอ่ะเออดอกนี้สามร้อยยี่สิบ ได้แล้วต้องเลิกนะทุกคนนะคือแบบว่าบางทีก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปแบบว่าเล่นให้มันถึง free game นะ เล่นให้มันเข้า free game โอ้ไม่จำเป็น ถ้ามันแตกนอกโอเคแล้วก็ควรพอนะทุกคน พอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้แล้วกันนะทุกคนนะเออ มา กลับมาจงเวหนึ่งวันนี้โอ้โหรู้เรื่องกระเบื้องแล้วทุกคน ห้าพันหนึ่งแล้วตอนนี้อ่ะ เหมือนจะโดนดูดกลับแล้วนะทุกคน เฮ้ย หายเว้ยหายวอกเลยมา ขออืมนะดอกนี้สี่สิบไม่เป็นไร ขอขอแบบว่าจังหนับจังหนับดอกสักดอกดิ ขอหน่อยพี่ชายโอ้โหเพื่อนเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะเพื่อน ดอกนี้ว่าไงดอกนี้ยังไหลต่ออยู่เออตัวหนังสือภาษาจีนไหลไหลอีกโอ้ยมังกรแดงไหลต่อ ไหลต่ออีกสี่ร้อยสี่สิบมีต่อเปล่าโอ้โหแม่งเอ้ยนี่ ค่อนข้างที่จะคอมโบว่าน่ารักเกินปุยมุ้ยนะทุกคนนะแต่ว่ามันก็ได้นะเว้ยเฮ้ยมันก็ได้นะเว้ย เออ โอ้โหเลี้ยงอุ้ยได้ปะเนี่ยได้โอ้โหมังกรแดงดอกนี้ทุกคนสามพันแปดสี่สิบรู้เรื่องครับผมโอ้โห สวยงามพระรามแปดนะทุกคนนะ เอ้ย มันก็ได้อะเว้ยเออมันก็ได้อะเอามาเดี๋ยวหมุนทิ้งให้หมดก่อนเลยนะทุกคนนะ อ่ะคืนกำคืนให้เกมมั้งนะเออ ดูดมาเยอะแล้วมาสวยงามครับผม อ่ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะทุกคนนะอ่ะโอเคผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะผมก็ถ้าใครสนใจจะตามตามผมจะเล่นตามผมก็สามแปดแปดโกนะทุกคนนะสามแปดแปดโกก็สำหรับผมวันนี้ขอตัวไปถอนและเปลี่ยนเกมก่อนนะครับ